And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับผมต่อเนื่องกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาดูซีซั่น สองร้อยสี่สิบสาม Newbie Freestyle ค้นฟ้าคว้าดาว ไม่มีแชมป์เก่าลงเข้าแข่งขันนะครับเราจะได้แชมป์หน้าใหม่ทุกซีซั่นนะครับในซีซั่นประเภทนี้นะครับผมมาดูสายล่างก่อนเลยนะครับระหว่างคุณนันพบกับคุณจอสนะครับใครจะเข้าไปชิงเป็นคนแรกปะดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมนันครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ສະບາຍດີ ຊື່ຈອດເດີ້ ມາຈາກ ສປປ ລາວ ຢູ່ຄັບ GxM ຝາກເຊຍແດ່ເດີ້.
ผลงานใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับ คุณนันเริ่มลงแข่ง บี ซี แอล ใน eFootball สองพันยี่สิบสี่ ส่วนคุณจอสเนี่ย eFootball สองพันยี่สิบสาม ทั้งคู่เหมือนกันตรงที่เคยเข้ามารอบรองชนะเลิศแบบนี้เนี่ยครั้งหนึ่งคนละครั้งเท่ากันนะครับ แล้วก็ตกรอบแบ่งกลุ่มไปในซีซั่น สองร้อยสามสิบแปด สำหรับคุณนัน รอบ แปด ทีมสุดท้ายสำหรับคุณจอสนะครับ มาดู line up กันก่อนนะครับ ฝั่งของคุณนันใช้ ห้า หนึ่ง สอง สอง นะครับ หลัง ห้า ท้านรกฮะประตูเป็นติโบกูตัวครับ เซนเตอร์แบ็กสามคนวาจิลฟันได้ยืนตรงกลางอรุณาวราโคทางซ้ายทางขวาลิดิยงตุลามครับแบ็กซ้ายเป็นเตโอนังเดสแบ็กขวาฟิลิปลามครับกลางรับปาติกเวล่ากลางรุกสองคนนะครับเดนิเมสซี่ด้านขวาด้านซ้ายเป็นจูดเบลลิงแฮมครับคู่หน้าชิดๆครับคิเลียนเอ็มบัปเป้กับแกเรตเบลสุดฮอตนะครับ อ่ะส่วนฝั่งของคุณจอสจากสปปลาวนะครับผมหลัง ห้า ท้านรกเหมือนกันครับ ห้า หนึ่ง สอง สอง ใกล้เคียงกันแต่ยืนต่างกันนิดหน่อยนะครับประตูเป็นดีด้าครับเซนเตอร์สามคนโอดเอาตัวใหญ่ๆยืนตรงกลางนะครับผมดานิเอลฟันบุยเตนนะครับผมทางซ้ายนี่แฟรงค์ไลกาทางขวาลิดิยงตูลามแบ็กซ้ายโรเบโตคาร์ลอสแบ็กขวาฟิลิปลามกลางรับปาติเวลากลางลูกสองคนเมสซี่ทางขวาเหมือนกันทางซ้ายเป็นลุดกุลิตนะครับคู่หน้าคาวไฮลูมินิเก้กับซามูเอลเอโตโอนะครับผมแหม การ์ด top top ทั้งนั้นครับผมได้ลงเล่นได้ลงแข่งซีซั่นฟรีสไตล์แบบนี้เนี่ยก็ต้องจัดมาเต็มๆไปเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
อย่าได้กักไว้ ครับมีอะไร ใส่ออกมาให้หมดทั้งนักเตะทั้งฝีมือการแข่งนะครับผมภาพสวยๆสนามสวยๆนะครับเกมเริ่มครับคุณนันเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดขาวครับโมเดลของราชันชุดขาวเลอัลมาดริดครับส่วนฝั่งของคุณจอสนะครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดแดงนะครับโมเดลของทีมชาติสปปลาวนะครับผมสเตเดียมสนามโทนสีชมพูหวานแหววนะฮะ ลายหญ้าพื้นๆแบบนี้เนี่ยก็ดูแล้วสบายตาดีนะ บางทีลายหญ้าแบบวงกลมวงกลมจะดูลายตานิดนึงนะครับผมแต่ก็ผมก็ชอบนะ <laughs> อ่าลูกเตะมุมครั้งแรกครับ เทแรกก็ได้เตะมุมเลยครับฝั่งของคุณนันเล่นลูกสั้นครับเตโอคืนไปที่เบลลิงแฮมเปิดปั่นก้อยไปเอ้าเข้าไปเลย <laughs> โอ้การ์เรตเบลครับ เอาเรื่องจริงๆครับเบล big time เห็นบ่อยมากใช้กันเยอะมากนะครับเอามาเล่นเป็น ซี เอฟ เนี่ยได้ทุก จังหวะครับนี่เข้าชาร์จครับดีดหัวเกือกตรงนี้ติดนักแข้งนิดนึงนะครับ
The goal
ทั้งความเร็วทั้งการจบสกอร์แต่ไม่ต้องใช้ความเร็วครับเข้าฮอตไป โอ้โหอ้าวขออนุญาตนำไปก่อนนะครับคุณนันไม่ได้กล่าวหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากแกเรตเบลครับตั้งแต่โอกาสแรกเลยนะครับแต่เวลายังมีอีกเยอะแยะครับ ฝั่งของคุณจอสก็ต้องตั้งตัวให้ได้แล้วก็กลับสู่เกมของตัวเองนะครับ วันนี้เสียบอลไปเป็นบอลของคุณนันต่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยกให้เมสซี่ไม่พ้นครับใช้เป็นเซนเตอร์สามคนเหมือนกันนะครับ แผนหลังห้าท้านรกบอลของฟิลิปลามครับคุณจอช เมสซี่ลาม ลามรอจังหวะแล้วคืนเมสซี่ครับหมุนเข้าซ้ายเอาละครับปังลูกนี้ช่องออกมาได้แล้วยังไงบอลสองมีเปล่าครับคาร์ลอสไม่ยิงครับให้กูลิตยิงติดบัคยังเข้าทางคาร์ลอสเปิดไปแล้วโคกลูกนี้เต็มเต็มตัว <laughs> โอ้ ทะลุตะลวงเอาจนได้ครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับซามูเอลเอโต้ โอ้
Goal!
โอกาสต่อเนื่อง กัน สองสาม
After eleven minutes is
ครั้งนะครับ พยายามเคลียร์บอลไปให้ไกลสุดๆแล้วนะครับแนวรับของคุณนันแต่ว่า
number nine, Eto!
ก็มีโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมที่ ต้องชื่นชมจังหวะนี้นะครับเติมเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วเป็นคนแอสซิสต์ให้กับ ซามูเอลเอโต้ครับดูครับแย่งกันนะฮะระหว่างเอโต้กับลูมินิเก้ก็อยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นเลยครับ ตัวเล็กนะครับ ค่ามงก็ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าจังหวะได้เปิดไปแล้วได้ขึ้น โอกาสที่จะเอาชนะแล้วเป็นประตูได้มันก็สูงครับ เอาละครับกลับมาเท่ากันครับคุณจอสไม่ต้องรอนานฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากซามูเอลเอโต้ กลับมาเท่ากันใหม่ครับมารีเซ็ตกันใหม่ฮะเจ้ากันไป ออกไปแล้วครับ เป็นลูกทุ่มของคุณจอสไป เปิดกราฟิกสวยสดๆแบบนี้สีสันสวยๆแบบนี้มันก็ สวยงามดีนะครับ โรเบโตคาร์ลอสครับข้ามฟากไปที่ฟิลิปลามลามมงเช็ดเอาชิงจังหวะได้สวยครับเตโอไอไปที่เบลลิงแฮม one two ครับเตโอเตโอวิ่งแข่งกับลามลามถึงก่อนบอลมาเข้าทางแล้วยิงลูกนี้ติดไปแล้วของดีด้า เกือบจะได้ครับเอ็มบัปเป้ หมุนยิงลูกนี้สวยครับบอลเป็นของคุณนั้นได้บุกต่อครับเตโอเปลี่ยนข้ามฟากมาให้ลาม ฝั่งขวานี้ให้ไปที่เบลไม่ถึงครับโดนดักก่อนครับโรเบโตคาร์ลอส คาร์ลอสถึงย้อนหลังแล้วยกให้กูลิตวิ่งไม่ผ่าน บอลเป็นของคุณนันได้บุกใหม่ครับ เน้นบุกริมเส้นครับที่แบ็คครับลามให้ไปที่เบลเบลหมุนกลับเปล่าไม่หมุนกลับเปิดเข้าไปเอาเข้าชาร์จอีกแล้วเข้าไปเลย โอ้ my goodness จูดเบลลิงแฮมครับตอบแทนพระคุณพี่ที่แอสซิสต์ให้ผม <laughs>
The goal scorer after twenty minutes is
ลูกแรกเนี่ย เป็น เบลลิงแฮมนะครับแอสซิสต์ให้กับเบลแต่ลูกนี้เบลแอสซิสต์ให้กับเบลลิงแฮมครับ
number seven, Bellingham. Bellingham.
ตอบแทนพระคุณเบลครับยัดไปแล้วจังหวะคล้ายๆกันนะครับเข้าชาร์จเข้าฮอตแบบนี้
Bellingham.
ลูกแรกฝั่งนู้นก็เป็น เบลลิงแฮมนี่แหละครับหักมาให้เบลเข้าชาร์จลูกนี้ก็เป็นเบลครับหักไปให้เบลลิงแฮมเข้าชาร์จครับ หมดสิทธิ์ทั้งสองลูกครับสำหรับดีด้า อ้าวกลับมานำอีกครั้งหนึ่งนะครับฝั่งของคุณนันฮะสองประตูต่อหนึ่ง ว่าเวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับ รูปเกมเปิดแบบนี้เนี่ยเกมรับถึงแม้ว่าจะใช้เซนเตอร์สามคนกองหลังห้าคนนะครับ เปิดจังหวะเจาะดีๆนะครับผมโอกาสได้ประตูก็มีเยอะอยู่เหมือนกันครับ ไหลมาขนาดเส้นครับเบลลิงแฮมเจาะริมเส้นอีกแล้วครับ วนรอแบ็คครับมาแล้วครับคาร์ลอสเปิดเข้าไปแล้วเอ็มบัปเป้ไม่ถึงครับติดฟานบูเตนสูงกว่าใหญ่กว่าเยอะ เก็บได้เปล่าครับเก็บบอลได้ไหมได้ด้วยเอาละครับคุณจอสจะขอบุกบ้างนะครับ ลูมินิเก้นี่หายไปจากเกมเลยนะฮะแต่วิ่งฉีกยกไม้ยกมือขอบอลแล้วแต่จ่ายไม่ได้ครับมีตัววิ่งตามไปเอาง่ายๆไปก่อนแล้วกันนะครับลามลามเลือกที่เมสซี่เมสซี่ปล่อยบอลไหลวิ่งตามเสร็จเลยฮะเอาแล้วครับโดนสวนเลยครับมาแล้วจ้ารอจังหวะนี้นานแล้วครับผมแบ็คไม่อยู่ใช่ไหมจ้าไปเลยทะลุทะลวงข้างในมีใครเปล่าไปไม่ได้ต้องย้อนแล้วย้อนเสร็จเมสซี่เลยครับผมดักได้แล้วก็สวนกลับบ้างแล้วครับคุณจอสคนละดอกสองดอกคนละหมัดสองหมัดนะครับใครจะสวนได้แม่นกว่ากันแล้วครับผมโรเบโตคาร์ลอสให้ไปที่กูลิตกูลิตคืนคาร์ลอสคาร์ลอสคืนกูลิตกูลิตคืนคาร์ลอสคาร์ลอสจ่ายติดครับ <laughs> ดักได้แล้วสวนทันทีครับคุณนัน แบ็คไม่อยู่ใช้ความแล้วโอ้ยตัวมันเริ่มเลยเวล่ามาขวางไว้ครับไม่ให้เบลลิงแฮมได้วิ่งไปง่ายๆครับสู้กันกลางสนามครับเป็นบอลของคุณนันครับเก็บได้เวล่าออกซ้ายครับเตโอ เตโอ ดึงย้อนหลังนิดนึงแล้วยกให้เบลลิงแฮมวิ่งแข่งกับตูลามตูลามเหลี่ยมดีกว่าเอาบอลกลับคืนมาได้ครับ อย่าลืมว่าตอนนี้ คุณจอสตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต้องลืมไปก่อนนะครับ <laughs> อย่าไปคิดเยอะเล่นตามจังหวะ ไปก่อนนะอย่าไปคิดถึงสกอร์ตอนนี้นะครับยัดเข้าไปข้างในเอโต้ยิงลูกนี้นั่นแหละครับได้ผลด้วยไม่เกี่ยว <laughs> คนดีคนเดิมเพิ่มสกอร์ให้จ้าซามูเอลเอโต้ <laughs> มา เล่นงานสามเซนเตอร์แบ็กของ คุณนันได้หมดจดเลย
After forty minutes is number nine,
ครับ ยิงไวสับไวครับ ตัวบล็อก match up ไม่ทันฮะยัดเข้าไปแล้ว
Eto.
หันไปนิดเดียวแล้วยิงเลยครับจิ้มเลยครับไม่ต้องง้างนานครับมี double touch ครึ่งจังหวะนิดนึงด้วยนะครับเพื่อหลบโวจีฟันได หลบได้และจิ้มเข้าไปเลยครับไปดูภาพช้ามุมนี้อีกทีนึงครับ กุลิตนะครับ บังแล้วก็ยัดไป double touch ครึ่งจังหวะบอลเหมือนเกือบจะหลุดเท้าแต่ว่าปฏิกิริยาดีมากครับสัญชาตญาณของเอโต้ยิงด้วยเท้าซ้ายทันทีฮะ เอาละครับกลับมาเท่ากันตีเสมอได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจอสองประตูต่อสองครับจากซามูเอลเอโต้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับ กลับมาเท่ากันต่อบอลขึ้นมาใหม่ครับคุณนัน อย่าไปเร่งอย่าไปรีบอย่าไปร้อนครับ เอาตามจังหวะอ้าว <laughs> วิ่งตามบอลออกไปเลย เป็นลูกทุ่มของคุณจอสครับดูซิว่า ก่อนจบครึ่งแรกจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่านะครับจะมีฝั่งไหนที่ชิงความได้เปรียบไปหรือเปล่าบอลข้ามฟากครับ ข้ามไปมาแล้วให้ไปข้างในครับเอโต้ fake shot แล้ววนเข้าในมีตัวขวางอยู่ obstruction แต่ไม่ฟาวล์แล้วยิงเข้านี่เข้าไปเลย อย่าได้ที่เผลอนะจ๊ะ เลโอเนลเมสซี่ โอ้เมสซี่ตัวเท่าเวียร่าเลยครับ
The goal scorer after forty-five minutes is
อ๋อ
number ten,
บอลจากทางซ้ายนะครับยัดไปเอโต้เนี่ยเหมือนโดน
Lionel Messi.
ขโมยไปแล้วนะครับแต่ว่า ฟิลิปลามเนี่ยจ่ายเข้าไปข้างในแบบนั้นเนี่ยโดนเมสซี่โฉบมาแล้ว stunning เลยครับ ดูนะครับเอโต้เนี่ยโดนเหลี่ยมของเวียร่าแล้วแต่ว่าลามมาซ้อนนะครับแต่จ่ายเข้าไปข้างในแบบนั้นนี่โดนเมสซี่โฉบครับเอายิงขวาด้วยนะครับลูกนี้ เอาละครับ ขึ้นนำบ้างแล้วกันนะครับคุณจอร์จขออนุญาตนะจ๊ะสามประตูต่อสองครับ
There will be three minutes added time.
เดือดเดือดไป เลยฮะยังไม่จบครึ่งแรกเลยครับมีประตูให้รับชมกันแล้วห้าประตูครับจะเอาคืนได้หรือเปล่าครับก่อนจบครึ่งแรกครับคุณนันเอ็มบัปเป้ ให้ไปตรงนี้ตั้งป้อมแล้วเมสซี่มีเหมือนกันแต่ยิงแล้วติดบล็อกครับหวดยาวๆไปข้างหน้าอ่าปล่อยบอลไหล safety first ครับ <laughs> มงย้อนมาที่กูตัวอาจารย์เป่าจบไปเลย <laughs> อ่าจบสี่สิบห้านาทีแรกนะครับ คุณนันออกนำทั้งสองครั้งแต่ว่าโดนตีเสมอทั้งสองครั้งและที่สำคัญครับท้ายเกมนะฮะฝั่งของคุณจอสมาได้ประตูที่สามเพื่อเป็น ประตู ขึ้นนำครับ
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
สามประตู ต่อสองครับสี่สิบห้านาทีแรก ไม่ต้องหยุดเกมนานครับเล่นกันต่อเนื่องเลยนะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองไม่มีการเปลี่ยนแผนครับสู้กันต่อสลับฝั่งกันไปครับ โรเบโตคาร์ลอสครับจี้ไปทางซ้าย โรเบโตคาร์ลอสของจอร์จครับดึงย้อนแล้วเปิดคอสลูกนี้ไม่ถึงอะเคลียร์ออกมาเวียร่ามงหนุนมาให้ที่ฟิลิปลามลามเก็บได้ย้อนไปเมสซี่เมสซี่จิ้มคืนลามเปิดทันทีแล้วโคกระยะมันไกลนิดนึงฮะรูมินิเก้ เหมือนหายหายไปจากเกมเลยนะครับสี่สิบห้านาทีแรกของรูมินิเก้เนี่ยบอลไม่ค่อยไปทางเขาเท่าไหร่ ดูเหมือนว่าเอโต้จะเด่นกว่าได้ไปสองประตูนะครับ เอาละครับบอลของคุณนันบ้างครับไหลมายาวๆเมสซี่ฝั่งนี้ก็มีฮะแต่ว่ามันแรงไปครับเข้าทางของแฟรงค์ไรกาด ไรกาดอันนี้เอามายืนเป็นเซนเตอร์นะครับ สังเกตว่าจังหวะการพาบอลขึ้นไปของทั้งสองท่านเนี่ยจะไม่ได้เร่งกันมากนะครับ รอดูการเคลื่อนที่รอดูช่องของ แนวรุกและก็แนวรับของฝั่งตรงข้ามนะครับช่องมีตรงไหนเขาจ่ายนะฮะ จะไม่ได้สวนกลับไวแบบ ใช้ speed ความเร็วมากนักนะครับ แต่พอไปพื้นที่สุดท้ายถ้ามีจังหวะได้เร่งจังหวะเข้าทำก็จะเร่งจังหวะนั้นนะครับ นั่นคือการบุกที่มีประสิทธิภาพครับ ไม่ได้เร่งตลอดทั้งเกมนะครับ รอดูจังหวะสิ่งสำคัญคือตอนได้บุกนะครับจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนได้จบหรือเปล่าเอโต้แก้ได้สวยครับให้คาร์ลอสให้ข้างในครับกูลิตวิ่งแลบไปแล้วไม่มีทองให้มาที่ลูมินิเก้ พี่มาแล้วจ้า โอ้ my god พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่ แซวว่าหายไปจากเกมครับ
Goal!
มีชื่อขึ้น scoreboard แล้วครับคาวไฮ
After fifty-six minutes is
รูมินิเก้ครับจู่โจมทางริมฝั่งซ้ายนะครับ
number eleven, Karl-Heinz Rummenigge.
มีตัวดึงขึ้นไปสูงนะครับทำให้ลูกจ่ายแทงทะลุช่องให้กับกุลิตเนี่ยคือไม่มีตัววิ่งตามมามีพื้นที่โล่งๆครับ ดูฮะ ตุลามกับ เวียร่านะครับวิ่งตามมาไม่ทันครับ เราต้องเอามิดฟิลด์อย่างเบลลิงแฮมเนี่ยลงมาช่วยนะครับผมแต่ว่าก็ ลงมาไม่ทันครับเอาแล้วครับ นำไป สี่สอง เลยครับคุณจอส ได้แล้วยาวเลยครับสามลูกรวดฮะ ตกที่นั่งลำบากขึ้นแล้วนะครับฝั่งของคุณนัน ถ้าใครเข้าไปชิงนี่ก็จะเป็นการเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งแรกเช่นกันนะครับเป็นรุ่นแชมป์สมัยแรกเหมือนกัน บอลอยู่ที่เอโต้ครับทางริมเส้นฝั่งซ้ายฟิลิปลามนี่เติมแล้วต้องลงด้วยนะน้อง <laughs> โดนเจาะริมเส้นตลอด ไปอีกแล้วครับลามหาขอหน่อยครับผมเน้นเกมรุกครับผมเน้นเกมรุกครับไปไม่ได้ต้องย้อนมาข้างในก่อนครับเวลายัดไปเมสซี่สามประสานหน้าแล้วครับเบลลิงแฮมเลือกตรงนี้แล้วกันแต่ตุลามดักอยู่ครับอย่าลืมว่าตรงนั้นมีเซนเตอร์สามคนนะครับแทงไม่หลุดแล้วต้องมาเล่นเกมรับนะครับ ดึงย้อนแล้วก็จ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเอาละครับคุณนันเอาบอลกลับคืนมาได้แล้วครับ ยกไปข้างหน้าเมสซี่เล่นยากแล้วครับสู้กับกุลิตสู้ไม่ได้บอลกลับไปเป็นของคุณจอชครับข้ามฟากมาตรงนี้ดีกว่าครับ จากซ้ายไปขวาลามลามหมุนหนึ่งรอบครับตวัดให้กับเมสซี่เมสซี่ดึงเซนเตอร์ออกมาด้วยนะครับ แต่เราโคก็เหลี่ยมดีครับเอาบอลกลับคืนมาได้แต่บุกยังไปขึ้นหน้าไม่ค่อยได้นะครับคุณนันโดนคุณจอสมาอีกแล้วครับโอ้ยหลุดเท้าแล้วคุณกุลิต ระวังด้วยครับแบ็คไม่อยู่ในตำแหน่งด้วยตอนนี้โดนสวนกลับมาครับคุณนันมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า one two เบลที่หายไปเลยนะครับเบลเบลยกคืนแล้วไม่ถึงเบลครับ หายแวบไปจากสนามเลยนะ <laughs> เบลเกมรุกบอลไปไม่ถึงนะครับ ยี่สิบนาทีสุดท้ายครับบอลของคุณจอร์จมา ถ้ามีอีกหนึ่งประตูนี่การจะกลับมานี่ยากแล้วนะครับฝั่งของคุณนันตอนนี้ก็ยากแล้วนะครับ สองประตูยังพอทนสามประตูนี่พอเลยหรือเปล่า <laughs> ลูมินิก้าเอ้าอย่าพูดอย่างนั้นดิพี่ เสียกำลังใจหมดเลย ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆครับ โอ้โห รูมินิเก้ก็คือรูมินิเก้
The goal scorer
มีโอกาสเด็ดก็เสร็จเป็นประตูเลยครับ
after seventy-four minutes is
ค่อยๆเคาะมา
number eleven,
เคาะไปเรื่อยๆให้เซนเตอร์หลุดออกจากตำแหน่งมานะครับพอจ่ายคืนแทงคืนชิ่งคืนปุ๊บเนี่ย
Karl-Heinz Rummenigge.
มีโอกาสในการยิงเลยครับ ดูครับทำชิ่งไปปุ๊บ ชิงกันไปมาทำให้แนวรับนี่เสียขบวนไปเลยนะครับทั้งเซนเตอร์ทั้งแบ็คทั้งกลางรับนี่วิ่งหลุดตำแหน่งกันไป เอาละครับโอ้โหห้าประตูต่อสองครับ เหมือนไปแย่รังแตนให้แตกนะครับฝั่งของคุณจอสนี่ยิงรัวๆเลยฮะ ตั้งแต่ตามหลัง เอ่อหนึ่งสองนะ ยิงกี่ลูกสี่ลูกรวดนะครับผม โอ้โห ตอนนี้งานยากสำหรับคุณนั้นแล้วครับ ต้องเพิ่มกองหน้าแล้วหน่อยปะ เอ่อจะปรับแผนเป็นเซนเตอร์สองคนเลยครับเพิ่มตัวรุกหน่อย แต่เวลายังมีครับ เขายิงได้แล้วก็ยิงดีฮะ เราต้องคิดแบบนี้นะครับ อย่าไปดูสกอร์ฮะ เล่นไปตามจังหวะของเราแต่เร่งหน่อยก็ดีฮะ <laughs> เร่งเร่งดีก็ดี ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ครับ สามประตู มันเคยเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วใน บี ซี แอล นะครับผมกับ นาทีบาป comeback กลับมาเนี่ยเพราะฉะนั้น อย่าประมาทครับ ฝั่งนำก็ไม่ประมาท ฝั่งตามก็ยังอย่าถอดใจครับ
Substitution on the field.
สู้กันได้ไป
Number eleven,
ลุย แกเรตเบลครับเงียบก็ถูกถอดออกไปครับส่งเออร์ลิงฮาแลนด์
Bale. Number seven, Bellingham.
ไป
Number four,
ใส่ super sub มาหรือไม่
Ronald Araujo.
เตโอ
Number nine,
ก่อนอื่นประตูที่สามต้องมาก่อนเลยครับ
Messi.
ค่อยๆเน้นๆหน่อยฮะโรนัลดินโญ่เตโอเบิ้ลไม่แม่นสังงันครับติดตุราม
Number twenty-four, Mbappe. Coming on the field,
ถ้าโดนสวนมานี่อาจจะหายเลยนะครับแบ็คหายไปแล้วจ่ายข้างในโอ้ถึงด้วยครับโซเลสโอ้แต่ดีที่โซเลส
number ten, Erling Haaland. Number eighteen,
first touch จับบอลแรกไม่ดีครับ
Ronaldinho.
บอลกลับมาเป็นของคุณนันครับเปลี่ยนไปทางขวาบ้างแล้วกัน
Number fourteen,
บอลที่ฟิลิปลาม
Johan Cruyff. Number forty-seven,
จะจ่ายช่องข้างในก็เหมือนยืนใกล้ๆกันเหลือเกินครับจ่ายลำบากครับเบิ้ลไปข้างในเอาแล้วครับโอกาสโรนัลดินโญ่ให้ยิง
Phil Foden. Number twenty-two, Karl-Heinz Rummenigge.
ซ้ายลูกนี้ติดเสาโอ้โหยังได้อยู่ครับเตโอเติมขึ้นมาไอ้โรนัลดินโญ่เวียร่าขอส่องไหมไม่ส่องครับแล้วฮาแลนด์ติดเซฟดีด้า
Substitutions taking place.
ไม่ยอมครับดีด้าแต่หมุนตัวมันยิงยากไปหน่อยครับจัดระเบียบร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไม่ได้ประตูที่สามครับแล้วตอนนี้ต้องตั้งรับครับตั้งรับเอาบอลกลับคืนมาได้ก็กำลังใจก็มาเลยครับเล่นไปจังหวะต่อจังหวะไปครับอย่าหันไปดูนาฬิกาอย่าหันไปดูเวลาครับเวลาเท่านั้นที่เธอกับฉัน <laughs> หลุดเท้าไปแล้วไงโอ้โหแม่ จะนวัฒน์ก็ไม่เป็นใจครับ ยังไม่ได้โอกาสเหนาะๆสักทีหนึ่งครับแต่บอลก็เข้าทางได้บุกต่อเรื่อยๆครับหวังว่าจะอีกหนึ่งประตูจะเป็นอะไรไปล่ะมาสู้ตายสู้ไม่สู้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 ไม่สู้สู้แค่ไหนสู้แค่ตาย <laughs> เอาละครับต้องระวังด้วยต้องระวังด้วย เราเน้นเกมรับ ทำให้ตอนนี้
Two added minutes has been indicated.
จังหวะเกมรุกของคุณจอร์จก็ชะงักไปนะครับ คุณนันได้โอกาสบุกมาเรื่อยๆครับแต่ว่าผลิตสกอร์เพิ่มสกอร์ยังไม่ได้ครับฮาแลนด์หมุนซ้ายหมุนขวาให้โฟเดนให้ที่โยฮันครอยคอยมีปั๊มมาได้ครับครับครับหรือคอยกันแน่ครับหรือคอยก็เหมือนกันแหละครับเอาละครับอาจารย์ก็ปล่อยไปเลยครับคอย จบไปที่สกอร์นี้ครับสองประตูต่อห้าครับ นำอยู่ สองหนึ่ง นะครับยิงสี่ประตูรวดครับฝั่งของคุณจอสเนี่ยกลับมาแบบกระสุนรัวๆเลยนะครับตุ้ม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 
Hello attendees, this is a lost children announcement.
ปิดฉากด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อสองครับผมเอ๊ะตกลงจะ สองห้า หรือ ห้าสอง เออก็คือกันนะครับ พอได้ขึ้นนำแล้วก็รักษาความนิ่งได้ต่อเนื่องนะครับคุณจอสทำได้ครับจากสปป.ลาวนะครับทะลุเข้าไปชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกแล้วก็ลุ้นแชมป์สมัยแรกนะครับผมสำหรับใน บี ซี แอล ซีซั่นสองร้อยสี่สิบสาม นี้นะครับเดี๋ยวรอผู้ชนะสายบนนะครับผมระหว่างคุณแนทพบกับคุณสปายครับใครจะเข้ามาชิงกับคุณจอสติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ